Perk แรกครับ ชื่อ perk Unbreakable นะครับ หลักการของมันคือ ถ้าเกิดว่าเราโดนตีจนล้มเนี่ย เราสามารถ recover จนเต็มแล้วก็ลุก วิ่งได้ต่อนะครับ คล้ายๆอะดรีนาลีนครับผม แล้วก็สามารถ recover ได้เร็วขึ้น 25% ด้วย แต่ในการ recover แล้วลุกขึ้นเนี่ย เราสามารถทำได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ส่วนไอ้ recover ที่ความเร็ว 25% เนี่ย ใช้ได้กี่ครั้งก็ได้ครับ ไปดูคลิปทดสอบกันดีกว่า อยากรู้ว่า perk เนี้ย ตีเลยตีเลยตีให้ล้มเลย เขาทดลองกันแล้วว่าถ้าตีล้มเนี่ยเราสามารถ recover จนลุกได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราโดนเพื่อนฮิวแล้วลุกได้แล้วล้มอีกทีเนี่ย มันจะ recover แล้วลุกได้ไหมลองฮิวหน่อย ฮิวให้เต็มฮิวให้เต็ม โอเค ทีนี้เดี๋ยวพี่จะลอง recover ด้วยตัวเอง ใครมาฮิวพี่ตีแม่งเลย โอเค สรุปลุกได้นะครับ เอาเป็นว่ามันลุกได้แค่ครั้งเดียว แล้วอีกครั้งหนึ่งจะลุกได้ไหม recover ได้ไหม ไปนี้มันโดนไหน <coughs> มันก็ recover เร็วอยู่นะ เดี๋ยวทำเปรียบเทียบแบบไม่ใช้ perk Recover ไม่ขึ้นแล้ว โอเค เวลาที่ได้ก็ตามนี้ครับ perk ต่อมานะครับ ชื่อว่า perk Left Behind นะครับ ก็ความสามารถของมันก็แค่ ปั่นเครื่องเร็วขึ้น 25% แล้วก็เงื่อนไขของมันคือเพื่อนต้องตายหมดทุกคนด้วยถึงจะใช้งาน perk นี้ได้นะครับ 25% ของเขาเนี่ยมันจะเหมือนกับที่ผมทดลองหรือเปล่า ลองไป ตัดสินใจเอาเองดูนะครับ ว่ามันน่าสนใจไหมนะครับ ดูดิ โอเค เรียบร้อย โอเค โอเค ได้ละ โอเค อ่ะ เวลาที่ได้ก็ตามนี้ครับ perk สุดท้ายครับ perk Borrowed Time ครับ perk สายแฟม กรณีที่เราไปช่วยเพื่อนเนี่ย perk นี้จะทำงานนะครับ แล้วก็ใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ถ้าผีมาตีเราหรือตีเพื่อน เราจะยังไม่ล้มเดี๋ยวนั้น แต่ถ้าเกิดว่าผีมันตีเรา2ครั้งเราก็ล้มเหมือนเดิมนะครับ จังหวะที่เราช่วยเพื่อนเนี่ย perk Borrowed Time เนี่ยจะเด้งขึ้นมาครับ แล้วก็จับเวลา 20 วิตามเนื้อหาตามสเปคมันนะครับ แล้วก็ เวลาเราโดนผีตีเนี่ย เราจะสามารถวิ่งหนีได้อีก 40 วินะครับ แล้วเราก็จะไปล้มสักที่หนึ่ง ประมาณนั้นครับ เดี๋ยวไปดูคลิปทดสอบกันดีกว่าครับว่า เวลามันจะเหมือนกับที่ระบุเอาไว้ไหมนะครับ โก้โก้โก้หน้าปั๊มแก๊ส <laughs> นึกว่าคนมาเขย่ากระป๋องสเปรย์ ตีพี่กัน โอเค แล้วก็ไปตีคนอื่นให้มันล้ม แล้วก็ไปแขวน แล้วก็พี่ช่วยแล้วตีหลังพี่เลย ตี โอเค ตอนนี้ อ้าว ไอ้นี่ก็โดน ไอ้นี่ก็เจ็บอยู่ใช่ไหม ทั้งคู่เลยทีนี้ ไม่ล้มทั้งคู่ ยังไม่หมดเวลา ไหนลองฮิวหน่อย ถ้าฮิวเสร็จแล้วมันจะล้มไหม ลองดูดิ ไปฮิวพี่ด้วย ฮิวเลย เร็วเดี๋ยวล้ม ล้มไหม ไม่ล้ม อ้าวฮิวอีกที <laughs> อ๋อ แสดงว่าเมื่อกี้มันอยู่ในสถานะล้มแล้ว อันทีนี้เดี๋ยวพี่ดองโดนแขวนมั่ง ใครเอา perk นั้นมา เฮ้ย สาวอยู่ข้างหลัง อ่ะ ช่วย ใครมี perk ช่วยแล้วก็ตีพี่อีกทีหนึ่ง เออ ไม่ล้มเว้ย ตีคนช่วยดิ 2 ที ไอคนช่วยเนี่ย คนนี้ คนนี้ อีกที เออ ไม่ล้ม ต้องฮิว2รอบด้วย ตีอีกทีล้มแล้วเนี่ย ลองดิ เออ โอเค <laughs> ตีได้3ที โอเค พอแล้ว ลืมอัดคลิปเกี่ยวกับ Borrowed Time อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือเวลาเราช่วยเพื่อนเนี่ย มันจะมี perk เด้งขึ้นมา 20 วิครับ ฉะนั้นเนี่ย ใน 20 วินั้นน่ะ ถ้าเกิดว่าเราโดนตี เราจะมีเวลาอีกประมาณ 45 ผมไม่แน่ใจว่ามัน 50 วิหรือเปล่า เพราะตอนทำคลิป เพื่อนมันฮิวเสร็จก่อนจะล้มไง ผมตีไป 50 วิแล้วกันนะครับ ในการมีชีวิตรอดนะครับ ถ้าหลังจาก 50 วิปุ๊บ เราก็จะนอนต่อ แต่ถ้าเกิดว่า 50 วินั้นโดนตีอีกทีนึงเนี่ย เราก็จะล่วงเหมือนเดิมนะครับ โอเค สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณน้องๆนะครับ Master JR ภูไทย Nightmare แล้วก็ซาสึเกะนะครับ ที่เข้ามาช่วยทำคลิปรีวิวคลิปนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ครับ ก็ฝากกระทืบซับด้วยนะครับ ไปละ บ๊ายบาย